คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ จากไซก็ค่ะนี่จากอาจารย์ดังทางไหนเนาะค่ะ
อันก็บ่ดังปานใดแบบอันจังใดล่ะเป็นคำนวณจักหน่อยนั่นนะ
โอ้เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ จากไซค่ะนี่จาก จังหวัดหยังค่ะ
จาก มหาสารคามครับผม
โอ้เซียนสารคามเลยเนาะค่ะเนาะมหาสารคาม
ครับ
ค่ะ เขามาจากงวดแล้วก็ค่ะพ่อ
เข้ามาแล้วอัน48งวดนี่งวดที่49
ค่ะเข้ามาแล้ว48 งวดปาดโทบ่ธรรมดาตัวสั่นพ่อ
อัน ครับ อันแบบอันสี่ตัวนี่มันสิอันแบบ
อืม
จักสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยจังสินะครับมันแบบอัน บนล่างครับผม
เขาตัวเดียวหรือว่าเขาเลขวิ่งหรือเขาเลขจับคู่ค่ะนี่
ยังบ่ทันได้จับคู่แต่ว่าให้ไป สี่ตัวกัน
อืม สี่ตัวนี่เป็น
สี่ตัวนี่แต่ว่า
สี่ตัวนี่เป็นเลขวิ่งหรือเลขลักเดียวค่ะเนี่ย
ฮะ เป็นเลขในอัน ของอันรางวัลที่หนึ่งแบบคำนวณของ ในรางวัลที่หนึ่งออกมาจังสินะครับผม
ค่ะให้ว่าสามตัวหรือว่าสองตัวนี่ให้ว่าอยู่ในพิกัดนี่เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับแบบต่ำสุดนี่มันสิอัน ต่ำสุดนี่สิอยู่3ตัวสูงสุดสิอยู่5ตัวจังสินะครับ
โอ้
อันแล้วแต่ของรางวัลที่หนึ่ง เฮาคำนวณออกได้จังสินะครับผมแต่ละงวดแต่ละงวด
โอ้ ภาย ภายในสี่ตัวนี่คันบ่มาสามตัวก็ต้องมาสองตัว
อัน
แม่นจั่งซี้บ่ค่ะ
แบบให้ตัวเดียว ฮะ
แม่นจั่งซี้บ่ความหมาย ที่ว่าเขามานี่48งวดนี่เขาเป็นจับคู่เขาสามตัวเขาสองตัวจั่งซี้หรือเขาตัวเดียวโคโลจั่งซี้นะค่ะ
แบบเขาตัวเดียวโคโลจังสีคันว่าบนกับล่างหันลังเทีย เขาทั้งบนทั้งล่างจังสินะครับ
อืมแต่ว่าบ่แม่นจับคู่
อัน ยัง แต่ว่า งวดหน้าจังสิจับคู่ให้แต่ว่างวดนี้ก็จับคู่แล้วแต่ว่ามันยังตรงกันครับเลขทางอัน ยายอีหยังก็พี่สาวเฮงเฮงจังสีนะครับผม
อืมสี่ตัวนี่ให้ว่าเป็นเลขวิ่งว่าเท่าไป
แม่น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 ครับผมเอาจดเด้อพร้อมไป
อืม ค่ะ เอาค่ะ
มีเจ็ด
ค่ะมีเจ็ด
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีสี่
ค่ะ มีสี่
มีหก
มีหกค่ะแต่ว่าเจ็ด
ครับผมใช้ให้ฮะ
7146นี่เนาะค่ะสี่ตัว
ครับผมแต่ว่ามันเข้ากันกับเลขอันนี้ยังอัน714จังโอ้718จังสี่นะครับหนึ่งไปติด มันเลยอันเข้ากันกับเลขอัน714ที่ดังๆนั่นนะครับผม
โอ้ถ้าจับเป็นสามตัวนี่คือสิเป็น714แม่นบ่ค่ะคุณพ่อ
แบบอันเลขหนึ่งจังสิไปติดอันของอัน714ของเพิ่นจังสินะโอ้นเจ็ดอัน18เนี่ย
ค่ะ
เลขดังเลขดังเพิ่นจังสี่นะครับผม
ค่ะ
เลขสี่ตัวนี่มันสิอันคันบ่ติดบนกับติดล่าง เขาทุกงวดทุกงวดแล้วก็ให้ Pora Paroi หาอัน หาตัวติดเอาจังสินะครับผม
โอ้แล้วศาสตร์ค่ะ Pora Paroi นี่คัดแต่เอาที่ว่าจับคู่มาให้เลยเฮ็ดข่าวซื่อๆบ่แม่นเซียนให้เลขค่ะคุณพ่อค่ะ ถ้าอาจารย์บ่ฟันมาแล้วก็สิแล้วศาสตร์เท่านั้นก็สิสี่โตค้างยางจังซี่แหล้วค่ะหน่อย
โอ้ตีสิอันสิมีสี่ตัวครับ
เออ
เออ
เลขข้างในเขาออกสี่โตบัดนี้สิเป็นรางวัลที่หนึ่งก็บ่แม่นสิเป็นรางวัลหน้าก็บ่แม่นรางวัลหลังก็บ่แม่นบัดนี้
แม่นแม่นอยู่ครับผมคันจังซั่น
อืม
มื้ออื่นจังเว้น หรืออัน8-9 โมงหรืออัน10 โมงเช้าจังสิผมสิโทรไปไม่หรอกครับ มื้อนี้มันค่ำแล้วผมก็นอนอยู่ในมุ้งแต่ว่าผมใหม่สี่ตัวนี่ไปก่อนแต่ว่ามื้ออื่นผมสิจัดชุดให้ครับผม
อ๋อโอ้ค่ะอ้าวนี่ล่ะปัญหามันช่วงสิถ้ามีเวลาก็สิได้คุยกันถ้าบ่มีเวลาก็สิแล้วซั่นล่ะบัดนี้พ่อเอ้ยก็สิยากก็สิได้แต่สี่ตัวค้างยางอยู่เลยมาตัวเดียวติมาตัวหนึ่งตินี่ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่มีติดมีสี่มีหนึ่งมีเจ็ดมีหกนี่คือว่าบ่ได้เงินมาเท่าไป
ครับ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 แม่นแม่น
บัดนี้ปัญหานี่จักสิติดบนติดล่างนี่อีกติแมันบ่
ครับครับ
ค่ะมีกล้าฟันบ่ค่ะกล้าฟันว่ามันสิมาล่างหรือมาบนบ่ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจหนึ่งนี่ไปบนแล้วก็มั่นใจเจ็ดสิลงล่างอยู่
โอ้ค่ะแสดงว่าคันผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นก็คือ วิ่งเจ็ดบนหนึ่งล่างเอออันนี้พ่อเข้าหูอยู่ค่ะหน่อยพ่อฟังรู้เรื่องอยู่บัดนี่
หนึ่งบนหนึ่งเออเออเออครับผมหนึ่งบนเจ็ดล่างจังสินะ
เออคือสั่นคือคุณพ่อคือบาดนี่เออจังสิไปน้ำเป็นอยู่จังสิน่ะอันให้ซี่โตครั้งยังอยู่ที่มันซื้อบ่เป็น
<laughs> ครับ
มันบ่เป็นเซียนให้เลขว่ามันเป็นคนไปเฮ็ดข่าวเพิ่น
เออครับ
ไปนำหา
ครับ
นำหาอาจารย์ดัง
ฮะ
เป็นคนนำหาอาจารย์ดัง อาจารย์ให้เลขซื่อๆ ขาน้อย แต่ว่าให้เลขบ่เป็นขาน้อย
โอ้ อัน
พรพารวยน่ะ เป็นคนนำหาเลข บ่แม่นคนให้เลขขาน้อย
โอ้ อันพรพารวยเป็นคนนำหาเลข
แม่นขาน้อย เราสิเป็น
เออ
คันอาจารย์ฟันว่าวิ่งบน 1 วิ่งล่าง 7 อันนี้ก็คือโอเคอยู่นี่ พอสิว่าได้อยู่ พอสิลุ้นได้อยู่อันนี้ แต่ตามคุณพ่อ
ฮะ
ค่ะ ตามที่คุณพ่อเขามา 48 งวดนี่ก็คือบ่มีหลุดแม่นบ่พ่อ
บ่มีหลุด งวดอันที่ขึ้นหลังนั้น คำนวณออกมาได้ 105 จังซี้ มันได้ไปออก 06 กับ 15 จังซี้แหม
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันมื้ออื่นล็อก 9 โมง 10 โมงเช้าจังซี้ อันฮัลโหลไปหาพรพารวยใหม่จังสิจัดชุดให้
ค่ะ แต่ว่าโตคิดมักในใจนี่บ่มีเลยบ่ค่ะ คุณพ่อมื้อนี้ มักส่วนโตค่ะ จังซี้มีบ่ค่ะ มักส่วนโต
มักส่วนโตมีเลขล่างนี่ มัก 72 74 78
72 74 78 เนาะ เลขล่างเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ แล้วก็บนนี่มัก 12 15 18 จังซี้นะ
โอ้ ค่ะ โอ้ ชัดเจนมานี่ค่ะ คุณพ่อบัดนี้ ชัดเจนเลยบัดนี้ เป๊ะเลยบัดนี้ <laughs> กระจ่างเลยค่ะพ่อค่ะ กระจ่างเลยบัดนี้
หลักร้อยนี่ หลักร้อยบนนี่ ที่ผมคำนวณไว้อยู่นี่มี 712 715 718 แต่ว่าผมมักอีหลีมัก 718 ตัวรอง 712
อ๋อ คันว่าเล่นสามตัวเนาะคุณพ่อเนาะ คือว่าหลักร้อยคือเป็น 7 เนาะ
ครับ
มักเลยค่ะ
มักตัวใดสุดกว่าหมู่พ่อ
มักบนนี่มัก 18 รองมันมัก 12
ค่ะ โอ้ เด่นที่ 718 เนาะค่ะ ค่ะ วงสองตัวก็สิเป็นวง 18 ไปเลย
ครับ
ค่ะ ค่ะ เด่นที่ 18 เนาะ เลขบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างนี่มักตัวใดพิเศษค่ะพ่อคะ
มักอีหลีมัก 78
78 นะคะ
ครับ
โอ้ ชัดเจนค่ะ คุณพ่อคะ บัดนี้จังได๋ก็ซื้อเป็นบัดนี้ค่ะเนาะ <laughs> คันไปจังซี่มันสิเข้าทางแล้วเด้อบัดนี้ค่ะหน่อย
ครับ
จังได๋ก็ พรก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อที่อุตส่าห์โทรหาแบ่งปันแนวทางเข้ามาแล้ว48งวดติด
ครับ
ถ้าเข้างวดนี้ Porn พารวยก็สิพอได้อาศัยบารมีพอได้ติดสอยห้อยตามพอได้มีชื่อมีเสียงนำเขาเจ้าแน่เข้างวดที่ 49นี่สิเป๊ะหรือบ่เป๊ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ ได้ ครับ ครับครับ
จังใดก็เป็นแนวทางให้พิจารณาเท่านั้นตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 
ผู้ใดมักก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปโลดเนาะพ่อ
ครับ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 
ค่ะ สิคือเขาบ่นอนไวแท้
สวัสดีเนาะครับ
ฮะพ่อ คือเขาบ่นอนไวแท้
เป็นคนโสด เป็นคนโสดแล้วก็มาจากให้แล้วก็เลยอาบน้ำอาบหนองแล้วก็เลย โทรไปหา Porn Pharoi กันนะวะสั่นเราก็เลยโทรไป
ค่ะว้าย Porn Pharoi ยังอยู่ถ้ำหมาจอกอยู่เด้นี่พ่อยังทันได้เมื่ออยู่เด้นี่ มื้อนี้
ที่อยู่ไสครับนี่ Porn Pharoi นี่ครับ
Porn Pharoi อยู่คุหม่องพ่อบ่ได้ให้เลขแม่นอยู่คุหม่อง
โอ้อัน
ค่ะ
งวดหน้า ผมมั่นใจครับนี่มั่นใจเลยครับผม
อ๋อมั่นใจ จักล้านจักเปอร์เซ็นต์ค่ะพ่อคะมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ครับ เป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละครับเพราะว่ามันเข้าทุกงวดครับ
มั่น โอ้มั่นใจล้านล้านเปอร์เซ็นต์เข้ามาแล้ว48งวดติดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะชัวร์ชัดเจนเลยค่ะคุณพ่อคะ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางพรก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง
ครับครับ
Porn Pharoi สุพารวยพรชาแนลค่ะคุณพ่อคะขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ